ค่ะวันนี้นะคะพาเพื่อนๆมาอยู่ที่สวนวชิระเบญจทัศน์นะคะ หรือเรียกสั้นๆว่าสวนรถไฟนี่เองค่ะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปชมบรรยากาศรอบๆสวนเลยนะคะ ซึ่งที่นี่เป็นสวนใจกลางกรุงเลยที่มีต้นไม้เยอะมากๆเลย แล้วบรรยากาศก็เหมาะสำหรับการมานั่งพักผ่อนในวันหยุดแบบนี้เช่นกันค่ะ เดี๋ยวเราตามไปชมกันเลยค่ะว่าบรรยากาศจะเป็นยังไงบ้างไปกันเลย
ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปเช่าจักรยานก่อนนะคะ ที่นี่เขาจะมี เต็นท์ให้เช่าจักรยานอยู่ที่ 30 บาทค่ะ ซึ่งเขาก็จะเก็บบัตรประชาชนเราไว้1ใบนะคะ ถ้าเรามา 5 คนเราก็ใช้แค่บัตรประชาชน 1 ใบค่ะ เดี๋ยวเราเดินมาเรื่อยๆเลยนะคะ ที่เช่าจักรยานก็จะอยู่ฝั่งตรงข้ามกับ ทางเข้าสวนเลย แล้วก็จะเป็นเต็นท์แบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปเช่าจักรยานกันค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้จักรยานมาเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะไปปั่นจักรยานรอบสวนกันเลยค่ะ ซึ่งสวนที่นี่มีพื้นที่กว้างมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปชม บรรยากาศรอบสวนแล้วก็ที่นี่มีทุ่งคอสมอสด้วยนะคะ เราจะแวะไปถ่ายรูปกันที่ทุ่งคอสมอสค่ะ แต่ว่าตอนนี้เราไปปั่นจักรยานเล่นกันก่อนเลยดีกว่าค่ะ เขาจะมีช่องสำหรับปั่นจักรยานนะคะ ซึ่ง ตรงนี้ก็จะเป็นช่องสีเขียว เขาจะลาดทาสีเขียวไว้จนรอบของสวนนี้เลย เพราะว่าถ้าสมมติว่าเราไปปั่นในช่องอื่นไม่ได้นะคะ มันจะมีสำหรับให้กับคนที่มาวิ่งออกกำลังกาย แล้วก็เดินพักผ่อนหรือว่าเที่ยวชมธรรมชาตินะคะสำหรับจักรยานนะคะ ก็ใช้ช่องสีเขียวในการปั่นเท่านั้นค่ะ พลาดไม่ได้เลยนะคะ กับสายเซลฟี่อย่างเรา แวะมาถึงตรงนี้ก็ต้องแวะถ่ายรูปกันนิดนึงค่ะ แชะสองแชะแล้วก็ปั่นจักรยานต่อกันไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปแวะอีกจุดหนึ่งค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะก็สามารถให้อาหารน้องปลาได้นะคะ มีปลาตัวใหญ่มากๆเลย แล้วก็เป็นสวน ที่สำหรับนั่งพักผ่อนด้วยค่ะ เดี๋ยวตามกันไปเลยค่ะ พอมาถึงจุดนี้นะคะ เขาก็จะให้เราจอดจักรยานไว้ตรงด้านหน้าริมถนนนะคะ แล้วเราก็เดินเข้าไปนั่งเล่นหรือว่าให้อาหารน้องปลาในคลองนี้ได้เลยค่ะ แต่ว่าเขาห้ามจักรยานขับผ่านนะคะ ซึ่งพอเราเดินเข้าไปเรื่อยๆ ก็จะมี สวนเป็นต้นไม้เยอะมากๆเลยค่ะ อยู่ในโซนด้านในนะคะ เดี๋ยวเราลองไปชมบรรยากาศกันเลยดีกว่าค่ะ แล้วเดี๋ยวจะกลับมาให้อาหารน้องปลากันอีกทีนึงนะคะ โซนนี้ก็สำหรับเข้ามานั่งพักผ่อนเนาะที่ต้องการมุมเป็นส่วนตัว แล้วเราก็สามารถเดินข้ามสะพานทะลุไปในโซนด้านในได้อีกนะคะ ซึ่งจะบอกว่าช่วงนี้ค่ะ เป็นโซนที่มีต้นไม้เยอะมากๆเลย แล้วก็อีกทั้งมีแม่น้ำทำให้เรารู้สึกสดชื่นมากๆเลย แถมอากาศก็ไม่ร้อนเลยนะคะพอเราเดินทะลุไปก็จะเป็นสวนสาธารณะเหมือนกันค่ะ ซึ่งอยู่ในละแวกนี้สดชื่นมากๆเลยค่ะ เหมาะสำหรับมาพักผ่อนจริงๆเลยนะคะเพื่อนๆ ออกจากโซนนี้นะคะ เราก็จะปั่นจักรยานเข้าป่ากันค่ะเพื่อนๆ แต่ตรงนี้ก็เป็นสวนในสวนโซนที่เป็นป่าล้อมรอบเลยนะคะ ข้างซ้ายมือเราก็จะเป็นแม่น้ำนะคะ ยาวไปจนถึงสุดเลย เดี๋ยวเราปั่นไปเรื่อยๆนะคะ โซนนี้รู้สึกเหมือนอยู่ในดงป่าเลยค่ะ ซึ่งบรรยากาศนี้ไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะ คือ ชุ่มชื่นแล้วก็ได้บรรยากาศแบบโอโซนมากๆเลยค่ะ เราแนะนำเพื่อนๆเลยนะคะว่าสำหรับวันหยุดที่ไม่รู้จะ ไปที่ไหนหรือว่าเบื่อเบื่อเซ็งๆกับการนอนนอนนั่งนั่งๆอยู่ในห้องนะคะ พาตัวเองออกมาสูดโอโซนที่นี่ได้นะคะ เป็นสวนรถไฟซึ่งเดินทางก็สะดวกมากๆเลยค่ะ เราสามารถเดินทาง โดยรถสาธารณะ หรือว่ารถส่วนตัวก็มีที่จอดรถอย่างกว้างขวางนะคะ ซึ่งที่จอดรถสามารถเลี้ยวเข้ามาแล้วก็จอดหน้าสวนได้เลยค่ะ เดี๋ยวตอนนี้นะคะเราก็มาถึงสวนคอสมอสแล้วค่ะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปถ่ายรูปเล่นในสวนคอสมอสกันนะคะ ซึ่ง ที่นี่มีทั้งสวนคอสมอสแล้วก็สวนทุ่งบัวหลวง เดี๋ยวเราจะไปลุยกันเลย ส่วนนี้นะคะอยู่ไม่ไกลกับโซนทางเข้าของ สวนรถไฟค่ะ ซึ่งตรงนี้เขาไม่ให้เราปั่นรถจักรยานเข้ามานะคะ เราจะต้องเอาจักรยานจอดไว้สำหรับที่ที่เขาจัดเตรียมไว้ให้เราจอดจักรยานแล้วก็ล็อกล้อให้เรียบร้อยนะคะ แล้วเราก็เดินเท้าเข้ามาค่ะ ซึ่งใช้ระยะเวลาในการเดินประมาณ 500 เมตรนะคะ เพื่อนๆจากประตูทางเข้าเดินตรงมาเลยค่ะ สวนก็จะอยู่ทางซ้ายมือนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันเลยค่ะว่าทุ่งดอกคอสมอสนะคะ สวยขนาดไหนแล้วก็จะบานเหลือง ส้มบานสะพรั่งทั่วสวนหรือเปล่า ซึ่งสวนจะอยู่ด้านในด้านโซนด้านในเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินผ่านสะพานไม้ไผ่ไปเรื่อยๆ แล้วก็จะพาเพื่อนๆไปดูบรรยากาศที่นั่นกันนะคะ เราจะต้องผ่านทุ่งบัวหลวงก่อนค่ะ เดี๋ยวกลับมาแวะถ่ายรูปที่นี่กันอีกทีนึงนะคะ จะบอกว่าที่นี่นะคะ ช่วงเย็นประมาณหลัง4โมงเย็นไปแล้วคนเยอะมากๆเลยค่ะ แต่ว่าตอนที่เรามานะคะ มันจะเป็นช่วงเวลาประมาณ 10 โมงค่ะ ก็คือก็ไม่ค่อยมีใครมาสักเท่าไหร่ แต่ว่าเราจะถ่ายรูปได้วิวบรรยากาศคือสวยมากๆเลยค่ะ ไม่มีใครมาเข้าเฟรมร่วมกับเราด้วยเลย ไปค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินผ่าน สะพานไม้นี้นะคะ ไปเรื่อยๆ แล้วก็จะไปแวะถ่ายรูปกันที่ทุ่งคอสมอสค่ะ ซึ่งจะต้องเดินอ้อมผ่านเส้นทางไปอีกประมาณ 150 เมตรค่ะเพื่อนๆ ซึ่งจะเห็นทุ่งเหลืองๆอยู่ในโซนด้านในเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปกันเลย ตอนนี้ก็เดินมาถึงแล้วค่ะ เดี๋ยวไปหาทางเข้าสวนกันก่อนนะคะ ซึ่งที่นี่ ไม่มีร่มนะคะ จะเป็นลานกว้างๆเลยค่ะ แนะนำเพื่อนๆเอาร่มมาเป็น prop ด้วยก็ดีนะคะ จะได้ไม่ร้อนค่ะ มาถึงแล้วก็ test กล้องกันหน่อยค่ะ ถ่ายรูปสัก2-3รูปก่อนเลย เอารูปมาฝากเพื่อนๆกันนะคะ ขยับมาอีกหน่อยนะคะ ก็จะเป็นทุ่งบัวหลวงค่ะ เดี๋ยวเรามาถ่ายรูปเล่นในโซนนี้กันต่อเลยค่ะ ตอนนี้เราก็ถ่ายรูปกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเอารถจักรยานไปคืนเขาดีกว่าค่ะ เพราะว่าถ้าเราเช่าช่วงเช้านะคะ เราก็คืนจักรยานเขาไม่เกิน4 โมงเย็นค่ะ ระหว่างทางกลับนะคะ เราก็เจอน้องจ๊ะเอ เป็นน้องตัวเงินตัวทองนี่เองค่ะ เขาขึ้นมาอาบแดดนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรา เดินทางออกไปเพื่อที่จะเอาจักรยานไปคืนเขานะคะ ถ้าเพื่อนๆสนใจนะคะ ไม่รู้จะไป ทำอะไรที่ไหนในช่วงวันหยุดนะคะ แนะนำมาที่สวนรถไฟได้เลยค่ะ เดินทางสะดวกมากๆเลย แล้วก็ที่นี่เข้ามาฟรีนะคะ ไม่มีค่าบริการใด ๆ ทั้งสิ้นค่ะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์นะคะ แล้วก็ฝากติดตามเพจของเขาด้วยนะคะ ชื่อช่อง TampaiReview ค่ะ วันนี้ต้องกลับบ้านแล้ว บ๊ายบายค่ะ